ค่ะพบพ้อกับช่องคนมักเลาะอีกคือเก่านะคะ พี่น้องมื้อนี้เราก็อยู่เทิงภูคือเก่านะคะ ทุกคนค่ะมื้อนี้พามาเลาะเบิ่งเห็ดฝนตกเช้าใหม่ๆนะคะ ไปลุ้นนำกันเนาะว่าเราสิได้เห็ดบ่เนาะจ้ะเนาะหลังจากที่ฝนตกมาแล้วเนาะก็ซุ่มซุ่มเบิ่งพี่น้องจื้นก็จื้นเนาะค่ะ ไปจ้าไปเลาะเก็บเห็ดนำคนมักเลาะจ้า ทุกคนเห็นเห็ดไหม นี่นะคะ โอ้สวยงามจ้า ป๊าดพี่น้องคะ
ถือกิน
ถือกินครึ่งหนึ่งยังครึ่งหนึ่งโครงการคนละครึ่งเนาะโอ้ดอกบักใหญ่หนึ่งห้าแม่อะดอกสวยๆค่ะ นี่ทุกคนโอ้สีสดมาก งามหลายค่ะคุณอีกดอกหนึ่งเนาะจักมีจักดอกดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าสีมันงามงามเลยค่ะนี่ โอ้สีสดมาก งามหลาย มีดอกเดียวซะด้วย สวยงามจ้า นี่จ้าทุกคน ฝนตกตั้งแต่เช้าฝนกำลังหยุดเนาะ นี่สวยไหมคะ โอ้ขาเพิ่นงามแท้ ทุกคนเห็นเห็ดไหม นี่นะคะ โอ้สวยงามจ้า งานของเฮาวันนี้นะคะ ทุกคนค่ะได้ หลายเติบอยู่เนาะก็พอได้แกงอยู่นี่ได้สองกระตานะคะ วันมานเด้อจ้า